สวัสดีค่ะ แม่ค้าพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จ๊วดคาเฟ่นะคะ จังหวัดขอนแก่น
ทริปนี้นะคะออกเดินทางกันแต่เช้า ในเช้าของวันฝนตกนะคะ ก็จะมีหมอกหนาประมาณนี้เลย สวยมาก เจ็ดโมงเช้าแล้วนะเนี่ย เที่ยงแล้วค่ะ หาที่ทานข้าวกัน เห็นบอกว่าวิวสวย เราต้องไปดูด้วยตาของตัวเองนะคะ และก็มาถึงแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ แม่ค้าพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จ๊วดคาเฟ่นะคะ จังหวัดขอนแก่น วันนี้เรามาทานอาหารมาทำธุระหลายอย่างเลยก็เลยแวะมาที่นี่มาทานข้าว แล้วเราก็จะลงไปชมสวนดอกไม้กันไปกันเลยค่ะ
พื้นที่ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วน รับประทานอาหารจะเป็นจัดเป็นซุ้มๆนะคะ ให้ลูกค้านั่งบรรยากาศดีใช้ได้เลยค่ะ นั่งได้เป็นวันๆเลยนะ ถ้าจะอากาศแบบนี้ เย่ๆอาหารมาแล้ว ทานข้าวก่อน เดี๋ยวทานข้าวเสร็จนะคะ จะพาไปชมสวนดอกไม้กัน วิวแบบ วิวแบบต่างประเทศมากเลยนะ เข้ามาในโซนสวนดอกไม้แล้วนะคะ สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาชม
เดินหามุม ถ่ายรูป
อ่านแล้วเหรอ
ร้อนมาก เมื่อเช้ายังหนาวอากาศเย็นอยู่เลยค่ะ
ร้อนมากค่ะ
คนก็ยังเยอะอยู่เลย กับกล้องกับกล้องดูความงามของสวนดอกไม้ ลงไปก่อนเร็ว ลงไปเป็นหน่วยกล้าตายนะ มันจื้นอะ จื้นนะน้อง ระวังหมื่นนะคะ
นั่นแหละ ไม่ต้อง
จะลงเหรอ
มันมือ
มันหมื่นเหรอ
มันลื่น
อ๋อ มันลื่น ตกลงมันลื่นหรือมันหมื่นคะ
มันลื่นค่ะมันลื่น
อ๋อ เหมือนกันใช่ไหม ดอกไม้สวยมาก <laughs> อยากเอาไปปลูกไว้ที่บ้าน ทำไงจะมีน้ำลด เดินไปแบบไร้จุดหมายมากค่ะ
จะอ้อมไปนู่น
ไปพูนไหมคะ พูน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 อ่ะเห็นไหม
ตรงนั้นน่ะ
เอาจะตรงนั้นเหรอ เอาตรงนั้นเหรอ เอาไป เอาระวัง ลูกค้าน้องน้อง เพื่อนถ่ายรูปอยู่ ระวังมือนะคะ ระวังมือ
สำหรับภาพที่เดินกันรอบสวนดอกไม้ตากแดด จนแบบผิวเปลี่ยนสีก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ